สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับเสี่ยสอซื้อขายมอเตอร์ไซค์ยุค เก้าสิบ นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบผมกับอีกเช่นเคยนะครับ โอ้ วันนี้นานๆจะมี รถเข้ามาอีกหนึ่งคันสวยๆเงาๆเนียนๆนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอแล้วก็รีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ วันนี้มี Nova Dash ตัวปี สี่สิบ เขาเรียกว่าตัวตาเพชรใช่ไหมฮะ ตัวนี้ วันนี้ก็ มีหนึ่งคันสวยๆเลย นะครับ ก็แต่งมาก็ ทั้งคันนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีรถในยุค เก้าสิบ ไว้ใช้งานหรือไว้ขับเล่นนะครับ วันนี้มีมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ ก็เบื้องต้นดูโดยรอบๆก่อนนะครับ คันนี้ทรงดีนะครับ แต่งสวยๆมาแล้วล้อโยโกนะฮะอันนี้ผมให้ดู โดยรอบก่อนนะครับ โอ้สวยจริงๆนะครับคันนี้แต่งชุด อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะน็อต มาให้น็อตไทเทเนาะ อ่ะโอเคครับก็เพื่อเป็นการเสียเวลาเราก็มารีวิวกันรีวิวกันเลยนะครับ ก็ขอโทษขออภัยในการรีวิวที่ติดๆขัดๆเนาะนานๆจะมีรถเข้ามา ให้รีวิวนะครับ ก็คันนี้นะครับจดทะเบียนปี สี่สิบ แล้วก็ภาษีเต็มนะครับ หกหก เอกสารชุดโอนครบเลยนะครับคันนี้สำหรับใครที่ได้ไป เป็นเจ้าของก็ เอาไปโอนเป็นชื่อตัวเองได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องเสียค่าจดทะเบียนใหม่เนาะอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นผลดีสำหรับคนที่อยากได้ครอบครองนะครับก็โอเคด้านหน้าก็เป็นนะครับแกนโช้คเดิมเนาะก็ ทำสีมาเก็บสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วก็จานเดิมนะครับปั๊มเดิมนะครับ ตัวนี้ล้อโยโก้นะครับขึ้นซี่ลวดใหม่สวยๆนะครับยาง ไม่แน่ใจยางอะไรนะแต่ว่าเหมือนยางลาย ไอ อาร์ ซี นะครับดอกเต็มเลยนะครับตัวนี้ โอ้ล้อม่วงนะครับสวยๆเลย อ่ามาดูแกนโช้คนะครับแกนโช้คตัวนี้เป็นแกนโช้คแต่งไทเทนะครับโอ้แกนสวยมากเลย นะครับ มาดูไฟหน้านะครับไฟหน้าสแตนลีย์นะครับติดรถ สภาพสวยระบบไฟใช้ได้ปกตินะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยสแตนลีย์ติดรถเลยเนี่ยสแตนลีย์ติดรถครับตัวนี้ โอเค มาดูด้านข้างของเราชุดสีสวยนะครับตัวนี้ชุดสีสวยมากเลยนะครับหม้อน้ำมีเนียม หม้อน้ำมีเนียมนะครับ สภาพสวยเงาเงานะครับเพิ่งเปลี่ยนมานะครับโอเค โอ้มาดูความเงาของสีก่อนโอ้โหอย่างเนียนเลยอย่างเนียนเลย โอเค ท่อเป็นท่อเดิมนะครับผ่าเกียร์บางนะครับตัวนี้แล้วก็ปลาย แอล เอส แท้นะครับตัวนี้ใสๆเสียงใสมากเลยเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวสตาร์ทรถให้นะครับ พักเท้าหน้าพักเท้าหลังเดิมติดรถนะครับ เก็บงานเก็บน็อตชุดไทสีไทเทมาหมดทั้งคันเลย สวยๆครับตัวนี้ โอเค ด้านหลังก็จะเป็นระบบดิสนะครับ ระบบดิสติดรถเลยนะครับ ล้อโยโกนะครับ ล้อโยโกขึ้นซิลวดหน้าหลังเหมือนล้อหน้านะครับ โอเค มาดูอีกฝั่งนี้ ฝั่งท้ายนะครับ ก็สแตนลีย์ไฟท้ายติดรถ ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ทะเบียน สามห้าสองสาม อุบลสวยๆเลยนะครับ เลขสวยเลขสวย โอเค มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซ่โซ่สเตอร์เลสนะโอ้ยพูดติดติดขัดขัดนะฮะ โซ่สเตอร์เลสนะครับ สี่สองศูนย์ นะครับ โอ้โห ยังใช้งานได้อีกยาวนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าคันนี้คุ้มจริงๆนะครับ ก็ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ก็พักเท้าซ้ายขวาเดิมนะครับ ติดรถเนาะ อืม ดูนี่อ่ะ ให้ดูพรบภาษีสิบห้าต่อคอ เออ สวยๆเลยนะครับ นี่ มาดูไฮไลท์ข้างหน้านี่ อยากเห็นแล้วก็อยากขับมองนะครับ สวยๆเลยเนาะ ข้างบนนี้ก็ประกับคลัตช์เดิมนะครับ ประกับไฟเบิกใหม่สวยๆเลยนะครับ เก็บน็อตไทเทมาทั้งหมดนะครับ ปั๊มเบรก ปั๊มเบรกเวฟร้อยสิบไอนะครับ ไม้นะครับ มีตำหนิ คันนี้มีตำหนิไม้แค่อันเดียวนะครับ ไม้ตำหนิขาหักนะครับ ระบบไฟใช้ได้ปกตินะครับ แบตเตอรี่อ่อนนะฮะ ตัวนี้แบตเตอรี่อ่อน อ่า ระบบไฟใช้ได้ เกจน้ำมัน เกจความร้อนขึ้นปกติครับ สวยๆเนียนๆเลย อ่ะ มาดูสภาพข้างในของเรานะครับ แบตเตอรี่มีครบนะครับ ฟิวส์มีครบ ที่ใส่อุปกรณ์มีครบนะครับ ถังสองทีมีหมดทุกอย่าง ถังสองทีมีหมดนะครับ ถังพักมีนะครับ ฝา ถังน้ำมัน ถังน้ำมัน ฝาน้ำมัน ถังใสๆเลยข้างในนะครับ เออ ลืมบอกไปคันนี้นะฮะ เป็นโช้ค วาย เอส เอส นะครับ ตัวนี้ วาย เอส เอส วาย เอส เอส เลยนะครับ อืม อืม ดูความเนียนนะ เนียน ให้ดูรอบๆก่อน นี่คันนี้ต้องบอกเลยว่าขายตามสภาพนะครับ คันนี้สภาพสวยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ วิ่งทางไกลได้นะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิม เครื่องเดิมนะครับ คันนี้เครื่องเดิม โอเค เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ เอฟ ซี ได้ฟังเสียงกันนะครับ ว่าจะเพาะขนาดไหน คันนี้สตาร์ททีเดียวติดนะฮะติดติดมือครับคันนี้ อืม ฟังเสียงใกล้ๆนะครับ ปลาย แอล เอส นะฮะ เสียงจะเหมือน แอล เอส เลย เพราะๆนะครับ ท่อผ่าเกียร์บางมาแล้วนะฮะ เดินเบานิ่งๆ อ่ะให้ดูระบบไฟก่อน ไฟ สูง ไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา แต่ ระบบไฟถือว่าสมบูรณ์แบบนะฮะสำหรับคันนี้ สวยๆเลย เดินเบานิ่งๆ ให้ดูความร้อน คันนี้น้ำมันเติมมาให้แล้วนะฮะ โอ้โห พอสองทีก็เต็มถังเลย โอ้โห ดูผมให้ดูไกลๆนะฮะ fitment สวยๆนะครับคันนี้ ขี่แล้วหล่อเลยคันนี้ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับคันนี้เนาะก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเสี่ยสอซื้อขายมอเตอร์ไซค์ยุค เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับในช่อง YouTube เนาะเสี่ยสอ Channel แล้วก็เพจ Facebook นะครับ ก็ลืมบอกไปนะครับเพจเก่าที่เป็นอีกเพจผมนะครับชื่อเสี่ยสอซื้อขายรถมือสองสภาพสวยก็คือไอเพจนั้นผมไม่ได้เข้ามาได้นะครับโดนโจรแฮ็กข้อมูลไปแล้วนะครับผมก็เลยสร้างเพจใหม่เป็นชื่อเสี่ยสอซื้อขายมอเตอร์ไซค์ยุค เก้าสิบ นะครับฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อโทรเข้ามานะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับฝากไว้ด้วย ก็ สำหรับวันนี้ขอปิดการรีวิวไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าจะเป็นคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ